จะตัดกันกัน
แกะกล่องอีกแล้ว อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะคะ มูลค่าหลายบาทอยู่ ไม่บอกหรอก นี่เป็นกล่องสุ่ม
สามีรู้ป่ะ
สามีไม่รู้ อย่าให้รู้ เดี๋ยวโดนด่า มาแล้วจ้า ตัวแรก อุ๊ย นี่ไซส์อะไรอ่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เป็นกล่องสุ่มไซส์ SM นะคะ
อืม
เรามาดูซิ ตัวแรก เป็นน้อง อุ้ย CK สีน้ำเงิน ไซส์ L ว่ะ ไหนว่า SM ไง L เลยจ้า
ไม่
ตายแล้ว
ก็คือต้องขายต้องขายต่อแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ ไม่ค่ะ เอาสี่ตัวสี่ตัวละพันเอาไป
ตีตัวพันแม
ตัวละพัน่ไม่ใช่สี่ตัวพัน
ฮะ
อันนี้ไซส์ L อีกแล้วอะไรวะเนี่ยว่า SM ไง อุตส่าห์ F S M
เอ้ย
F มา มันเขาบอกว่ากล่องนี้เป็น S M มาทำไมได้แต่ L อ่ะ ใจร้ายเกินไปแล้ว
L
ว้าย L นี้ได้อยู่
เออเออแต่ตัวนี้ได้
เฮ้ยตัวนี้งาม
อืม
ตัวนี้สวย
อืม
นี่สวยเลย
เออใช่
โลโก้วิงวับด้วยเฮ้ยตัวนี้สวย ได้
เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้สวยสัก ต่อไปตัวสุดท้าย L อีกแล้วอีหยังนี่
ย่าไปไหนไปขี้ลูกไม่นอนแล้ว
อีหยังนี่คือได้ L หมดเลย
นะฟ้า
ฮะ
ลูกเธอไปไหนล่ะ
นอนเล่นอยู่กับยาย โอ้โห แต่เหมือนไม่ใหญ่เลย อันนี้เอาให้ผู้ชายดีกว่า เอ้ยตัวนี้ได้ เอ้ย แต่ว่ามันยาวไปหน่อยผู้ชายจะใส่ไหมเนี่ย
เออ
แต่ตัวนี้น่ารักนะ ตัวนี้แบบดูมินิมอล
เออแต่ตัวนี้สวยนะดูหรู
ตัวนี้สวยเธอฉันชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้ I love ใส่เลยกางเกงยีนเฮ้ยตัวนี้สวย
มันลื่น
เก้าอี้ไม่เป็นใจเลยอ่ะเก้าอี้ไม่เป็นใจเลยอุ๊ยตัวตัวนี้ก็สวย
มันลื่น อุ๊ย
เก้าอี้เขาเอามาเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย
มีสกินด้านหลังด้วยอ่ะ แม่
แต่ก็ใหญ่มาก ฮะ
เก้าอี้เขาเอามาเปลี่ยนไหมเนี่ย
สวยนะ มีสกินด้านหลังด้วยอ่ะ
ไม่เปลี่ยน แต่ตัวนี้ใหญ่อ่ะตัวนี้ใหญ่ไปอ่ะ ตัวนี้น่าใส่เป็นแบบ oversize แบบเกงขาสั้นได้อยู่ โอเค
อุ้ยแต่มันสวยอ่ะ
เรียบร้อย I love ตัวนี้ อันนี้ให้ผู้ชาย โอเค